สวัสดีค่ะ พบกับวาวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แน่นอนเลยเห็นหน้าว่าแบบนี้เพื่อนๆนึกออกเลยใช่ไหมว่าปาวจะพาเพื่อนๆนั้นมาพบกับเคล็ดลับดีๆค่ะ คราวที่แล้วนะคะเราทำทรีทเมนต์กาวานิกกันไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคลิปนั้นเราจะทำสัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ค่ะวาวจะพาเพื่อนๆมาบำรุงผิวหน้ากัน ซึ่งเราจะบำรุงได้ในทุกๆวันเลยค่ะ รับรองเลยว่าผิวสวยใสอย่างแน่นอน ไปทำพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ กับนี่เลยนะคะแน่โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าปลื้มทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มจากแคปซูลหน้าเด็กนะคะ ที่ว่าเปารักแล้วก็ใช้เป็นประจำ เป็นแคปซูลสีฟ้าสดใสแบบนี้นะคะ บิดค่ะแล้วก็บีบลงที่นิ้วมือของเรานะคะ เราจะใช้ครั้งหนึ่งให้หมดหลอดเลยนะคะ หรือว่าหมดแคปซูลนั่นเอง ทาให้ทั่วบริเวณหน้าของเราค่ะ 5 จุด หน้าผาก จมูก แก้ม คางค่ะ ทาให้ทั่วบริเวณผิวหน้าของเรานะคะ ทั้งหน้าผาก แก้มค่ะ จมูก และคางนะคะ สุดท้ายค่ะ ทาบริเวณคอของเราด้วยค่ะ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ ผิวดูกระชับแล้วก็เต่งตึงมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาลดเลือนริ้วรอยกันค่ะ ด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Too Face Line Corrector ค่ะ ค่ะ แล้วก็บีบเนื้อครีมนะคะ ลงที่นิ้วของเราเท่าเมล็ดถั่วเขียว กะว่านิดเดียวก็พอนะคะ ต่อ1ริ้วรอย นี่เลยบอกก็จะเป็นบ่อยมากๆ ร่องแก้มค่ะ หรือว่าจะเป็นหางตา บางคนมีถุงใต้ตาด้วยนะคะบอกก็มีเหมือนกัน เส้นตรงกลางหว่างคิ้วนะคะ นี่หน้าผากด้วยค่ะ ถึงขั้นตอนการกำจัดแล้วล่ะค่ะ เช่นเคยนะคะบอกก็จะใช้เครื่องกาวานิกของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นหัวสัมผัสแบบวงรีผิวเรียบค่ะ เหมือนเดิมเลยใส่ลงไป กด คลิกจะมีเสียงคลิกนะคะ นั่นก็แปลว่าใช้ได้เรียบร้อยแล้ว เราต้องทำมือของเราให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ ด้วยสเปรย์ Moisture Mist ค่ะ ให้มือของเราเปียกนะคะ เพื่อกระแสกาวานิกเนี่ยจะได้ส่งผ่านมาถึงผิวของเราได้ค่ะ จากนั้นนะคะ แตะทั้ง 4 นิ้วลงบริเวณแผ่นโครเมียมเลย เหมือนเดิมค่ะ ข้างหน้ากดปุ่มสีเทาเปิดเครื่อง กดไป 3 ครั้งนะคะ ให้มีเลข 3 ขึ้น แล้วก็จะมีนาฬิกาเล็กๆ ด้านข้าง จะขึ้นว่า 5 นะคะ งั้นก็แปลว่าเราจะใช้เวลาในการบำรุงผิวหน้าของเราเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ มีเสียงปี๊บ นั่นก็แปลว่าเครื่องพร้อมทำงานแล้วค่ะเพื่อนๆ เรามาเน้นบริเวณที่เราบอกว่าเราอยากจะลดเลือนริ้วรอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้ม หรือว่าจะเป็นเส้นบริเวณหน้าผากนะคะ เราอาจจะใช้มือช่วยค่ะ ให้ตึงขึ้น เหมือนเป็นการรีดผิวหน้าของเราให้เรียบเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องให้หัวสัมผัสกับผิวหน้าของเราตลอดเวลานะคะ ด้านนี้บ้างค่ะ เราอาจจะใช้นิ้วช่วยยกนะคะ ซึ่งตัวครีมของเรานะคะ ก็จะมีคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ ซึ่งจะเข้าไปดูแลผิวของเราอย่างล้ำลึกเลยทีเดียวนะคะ ได้ยินเสียงปี๊บปี๊บตลอดเวลาแล้วนะคะ แปลว่าเครื่องของเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องเลย ทำได้ง่ายๆทุกวันเลยค่ะที่บ้าน ขอแค่ 5 นาทีค่ะ ก็บำรุงผิวหน้าได้แล้วเหมือนวับวาวนะคะ เสียงปี๊บยาวแบบนี้ค่ะ แปลว่าเครื่องของเราทำงานครบ 5 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าบอขอเช็คผิวหน้านิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ รู้สึกว่าผิวเด้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูริ้วรอยเนี่ยตื้นขึ้นด้วยใต้ตานะคะ ร่องแก้มหายไปหมดเลยค่ะ โหผิวใสๆเด้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแต่งหน้าแต่งตัวไปอวดผิวกับเพื่อนๆดีกว่าค่ะ เดี๋ยวว่าบอขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการทำทรีทเมนต์แค่ 5 นาที เพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านทุกๆวันเลยค่ะ พอทำแล้วผิวก็สวยใสแบบวับวาวนะคะ ไร้ริ้วรอยเปล่งประกายแบบนี้เลย วันนี้ค่ะวับวาวพร้อมแล้วที่จะออกไปอวดผิวให้กับเพื่อนๆอิจฉาเล่น วับวาวขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ